คริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลาย แต่โลกไม่ได้จบตรงนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่โลกทั้งใบต้องเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง อืม เมื่อโรมหายไป ยุโรปแตกออกเป็นเสี่ยง อาณาจักรเยอรมัน นักรบและกษัตริย์นับสิบผุดขึ้น จากซากโรมอันยิ่งใหญ่เหลือเพียงความวุ่นวาย อำนาจกระจัดกระจายศิลปะ หายวิทยาการหยุดนิ่ง ยุโรปเข้าสู่ยุคที่คนเรียกว่ายุคมืด แต่ที่ตะวันออกโรมยังไม่ตาย มันเพียงแค่ย้ายบ้าน ไปสู่เมืองที่ชื่อว่าคอนสแตนติโนเปิล ที่นั่นเกิดจักรวรรดิใหม่ ไบแซนไทน์ผู้สืบสายเลือดโรมันต่อไปอีกกว่าพันปี ขณะที่ตะวันออกยังรุ่งเรือง ตะวันตกกลับจมอยู่ในความมืด ศิลปวิทยาการและความรู้หายไป เหลือเพียงนักบวชกับเทียนเล่มเดียวในโบสถ์ ศาสนาคริสต์กลายเป็นแสงสว่างเดียวของยุคมืด แต่จากเถ้าถ่านของโรม กษัตริย์แห่งแฟรงก์นามว่า ชาลมานผงาดขึ้น รวบรวมยุโรปอีกครั้ง วางรากฐานของอาณาจักรใหม่ และจุดประกายสิ่งที่เรารู้จักในวันนี้ว่า ยุโรปยุคกลาง แม้โรมจะพังทลาย แต่กฎหมายภาษาและแนวคิดของโรม ยังคงฝังอยู่ในทุกอารยธรรมบนโลกนี้ ตั้งแต่สถาปัตยกรรมไปจนถึงระบบการปกครอง โรมอาจหายไปจากแผนที่ แต่ไม่เคยหายไปจากจิตวิญญาณของมนุษย์ นี่คือจุดเริ่มต้นของอารยธรรมใหม่หลังโรม และในตอนต่อไปเราจะพาไปดู ใครกันแน่คือผู้สืบทอดอำนาจแห่งโรม